สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวน แลนา เฮากันในยามสายๆนะคะ วันนี้สวน แลนา เฮาเราจะพามาชม ทุ่งข้าวหอมมะลิ105สุรินทร์กันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ10โมงเช้าค่ะ แดดเริ่มจะแรงแล้วค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะคะทำความสะอาดรอบๆแปลงนาของเราค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณ รอบๆของแปลงนาของเรานะคะ นี่ค่ะ แปลงข้าว ตอนนี้ข้าวก็แบบเขียวชอุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ หมุนให้ดู 360 องศาเลยนะคะ ดูท้องฟ้าดูเมฆวันนี้นะคะ ดูค่ะ คาดว่าบ่ายนี้น่าจะมีฝนตกอีก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ตัวนี้ข้าวกำลัง ท้องนะคะ ยังไม่แทงรวงออกมา แต่ถ้าเผื่อเป็นข้าวหอมมะลิกข15นี่คือ เขาจะเป็นข้าวระยะสั้นกว่า ข้าวหอมมะลิ105นะคะ ก็คือตอนนี้เขาจะแทงรวงออกมากันแล้ว การเก็บเกี่ยวก็จะเร็วกว่า มะลิ105ประมาณ1เดือนนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ1เดือน นี่ค่ะ ส่วนแปลงนี้ด้านนอกก็จะเป็น ข้าวหอมมะลิ105ค่ะ ข้าวอินทรีย์นะคะ ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ หญ้าเราก็จะใช้วิธีการตัดออกแล้วก็ถอนมือค่ะ นี่ค่ะ ตามริมทางเดิน ช่วงนี้ข้าวเขาเริ่มจะ กำลังเริ่มจะออกรวง เราก็ต้องมาตัดทำความสะอาด ให้เขาดูสะอาด เพราะว่าโรคแมลงนี่อย่างหนึ่งก็คือจะมาจาก หญ้าที่อยู่รอบๆนะคะ ถ้าหญ้าเยอะก็คือแมลงก็จะมาเยอะเหมือนกัน นี่นะคะ รอบๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นวัชพืชที่เรา ไม่ได้ถอนออกเนาะ เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยน้ำออกจากแปลงข้าวแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนมาเยอะเกิน มาตอนที่เราไม่ต้องการน้ำแล้ว เราก็จะทยอยปล่อยน้ำออกไปนะคะ ระบายออกไป นาข้างเคียงและนาข้างเคียงก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ เราก็พาชมทุ่งข้าวสวยๆ มองไปทางไหนก็แบบเขียวชอุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูตอน ที่เขา ออกรวงแล้ว แล้วก็ตอนเก็บเกี่ยวนะคะว่าเขาจะสวยงามขนาดไหน นี่นะคะ ใบก็จะแบบ แข็งแรงต้นแข็งแรงสวยงามค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวน แลนา เฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็มากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับสวนของเรานะคะ วันนี้เราพาชมแปลงข้าวสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาชมสวนด้านในกันนะคะ ด้านนี้ก็จะอยู่โซนด้านนอก นี่ค่ะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะมีช่วงถนนทางเดินนี่ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงฝากกดติดตามให้กับสวน แลนา เฮาเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเราค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ